สวัสดีครับผมอาร์ตจาก ARTY DIY นะครับกลับมาพบกับผมอีกสักหนึ่งคลิปครับแน่นอนครับวันนี้เรากลับมาพบกับ STR ST-717 อีกครั้งครับที่ใช้คำว่าอีกครั้งก็เพราะว่าตัวนี้ผมเคยได้รีวิวไปแล้วและเป็นตัวที่ขายดีมากๆครับเนื่องจากตัวนี้นะฮะเป็นสว่านไร้สาย 3 ระบบแรงบิด 150 นิวตันเมตรที่มีระบบกันสะบัดหรือว่า Kickback Control ครับตอนนี้ STR ฝากแจ้งข่าวมาด้วยนะครับว่าตอนนี้มีตัวเปล่ามาขายแล้วนะครับ FC หลาย ๆ ท่านเรียกร้องนะฮะว่าอยากให้ STR ทำตัวเปล่ามาขาย ตอนนี้ทำมาแล้วนะครับ ที่เห็นก็จะมีหลัก ๆ เลยก็คือตัว 717 นะครับที่เป็นสว่าน 3 ระบบ แล้วก็ตัวหินเจียหรือว่าเครื่องเจียไร้สาย 4 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวบล็อกกระแทกตัวแรงบิด 600 นิวตันนะครับที่เห็นหลัก ๆ ตอนนี้ 3 ตัวนี้มีแน่นอนครับ แล้วขายดีมากๆของหมดไปหลายรอบ แต่ตอนนี้เขาได้เติมมาแล้วนะครับ แน่นอนครับเหมือนเดิมตัวนี้จะเป็น 717 ก็คือสว่าน 3 ระบบใช่ไหมฮะ แต่จะมาในรูปแบบกล่องใหม่ก็คือเป็นกล่องกระดาษนั่นเองครับ เป็นตัวเปล่า แต่กล่องที่เขาให้มานะก็ยังมี detail รายละเอียดต่างๆ มาอย่างครบถ้วน แล้วก็ตัวนี้จะเป็น QR ในการลงทะเบียนรับประกันออนไลน์ด้วยครับ ตัวเปล่าทำมาดีนะครับ จริง ๆ ระบบการสะบัดของเขาเขาจะเรียกว่า anti shake นะฮะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะ ระบบนี้นะฮะ ถ้าเป็น 150 นิวตันเมตร ถ้าไม่มีระบบนี้ผมบอกเลยข้อมือมีพลิกอย่างแน่นอนในการขันสกรูยาวๆนะครับ หรือว่าเจาะไม้ใหญ่ ๆ นั่นเองนะครับ ด้านหลังกล่องครับ ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันเหมือนด้านหน้าทุกประการนะฮะ การเปิดกล่องก็จะเป็นด้านนี้ครับ มีหูหิ้วแบบนี้เลยสะดวกมากๆครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลยครับ แน่นอนครับ เนื่องจากตัวนี้ตัวเปล่าจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ จะอยู่ในกล่องกระดาษแบบนี้เลย ผมเดาว่าที่เขายังไม่มีโฟม blocking สำหรับตัวนี้นะ เพราะว่ามันติดตัวนี้ครับ นี่ผมจะให้ดูครับตัว handle มันยาวนะครับ ถ้าเราใส่แบบนี้แล้วมี blocking handle มันจะใส่ไม่ได้ กล่องมันอาจจะใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึง ในส่วนนี้ไม่แน่ใจนะครับ อนาคต STR อาจจะมีการอัปเกรดใส่เป็นตัวโฟม blocking มาให้ครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูเลยนะฮะว่าด้านในกล่องของเขามีอะไรกันบ้าง แน่นอนที่ผมหยิบมาอันดับแรกก็จะเป็นตัว handle ครับ ตัว handle นี่นะครับ ตัวพลาสติกจะเป็น PA6 GF30 นะครับ แล้วก็ตัวยาง TPU สีดำแน่นอนครับ มีระบบกันสั่นสังเกตไหมฮะนี่ครับมันจะเป็นแยก 2 ชั้นแบบนี้นะครับ มันคือระบบกันสั่นครับ anti vibration นั่นเองนะครับ ก็เวลาเราจับเนี่ย มันช่วยไม่ให้ความสั่นสะเทือนของตัวสว่านเนี่ยนะครับ ขึ้นมากระแทกหรือว่าทำให้มือเราชานั่นเองนะครับ อันนี้ดีมากๆครับเหมือนเดิม grip นี่ดีอยู่แล้วครับ จับหนึบถนัดมากๆครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวครอบแบบนี้เอาไว้ล็อกตัว handle ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียมครับ แข็งแรงแต่เบาทนทานแน่นอนครับ ก็ให้มาคู่กันแบบนี้นะครับ โอเค แล้วถัดมาอีกหนึ่งตัว ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ แต่ตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ และนี่ครับก็คือจะเป็นตัวสว่าน 3 ระบบของเรานั่นเองนะครับโห สวยๆ แน่นๆครับตัวนี้ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าของผมแล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูอีกรอบก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะไปไวๆสั้นๆนะครับ ก็คือวัสดุเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวพลาสติกเป็น PA6 GF30 ตัว grip นี่ก็จะเป็นยาง TPU สีดำแล้วก็จะมีลวดลายประมาณตัวข้าวหลามตัดแบบนี้ครับ แล้วก็จะมี texture ประมาณนี้ สีดำทั้งหมดที่เห็นนะครับจะเป็นยาง TPU ครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศของบอร์ด MCU ของเขาครับ แล้วก็จะให้สายคล้องมือมาจากโรงงานเลยนะฮะ แน่นอนครับซ็อกเก็ตเป็น MT นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเกียร์ของเขานะครับ เกียร์1เกียร์2ปรับง่ายมาก นี่นะฮะสามระบบที่ผมบอก โหมดขันสกรู โหมดเจาะ แล้วก็โหมดเจาะกระแทกครับ ตัวนี้อัตราการกระแทกเขาค่อนข้างสูงนะ เวลาเจาะปูนเนี่ยดีมากๆเลยฮะ มันเข้าได้เร็วเข้าได้ดีมากๆเลยครับ หัวจับตัวนี้นะฮะเป็นแบบใช้งานหนักได้ดีมากๆครับ กระแทกกระทันได้เต็มเหนียวเลยทนครับหัวตัวนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น nameplate ของเขานะครับ ST-717 ฝั่งนี้โลโก้เป็นปั๊มนูนนะครับ แล้วก็ทำสีขาวสวยๆเลย แล้วก็รูระบายอากาศของมอเตอร์นะครับจะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับ STR ST-717 ตัวนี้นะครับ แน่นอนครับในส่วนของรายละเอียดคงไม่ต้องพูดกันเยอะนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไป เพราะว่าทุกคนสามารถย้อนไปดูได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะปักเอาไว้ให้ไปกดดูได้นะครับ เป็นลิงก์นะในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องโหมดนิดนึงนะครับว่าโหมด anti shake ของเขาเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วมันสามารถเปิดปิดได้ไหมนะครับ จริง ๆ แล้วเรื่องพวกนี้ผมเล่าไปในการรีวิวครั้งที่แล้วหมดแล้วนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับเดี๋ยวผมจัดให้อีกหนึ่งรอบครับในการใช้งานโหมด anti shake หรือโหมดกันสะบัดนะครับตัวนี้จะเป็น default มาจากโรงงานเลยนะครับนั่นหมายความว่ามันเปิดอัตโนมัติมาจากโรงงานนะครับเวลาเราใส่แบตไปแล้วใช่ไหมครับนี่เราลองกดดู นะครับ มันจะมีไฟสีเขียว 3 ขีดตรงนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ระดับโหมดหรือระดับแบตใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันเป็นสถานะโหมด anti shake ครับ ลองดูนะฮะ นี่ครับ แล้วตัวนี้ก็จะกระพริบเตือนนะครับว่าโหมด anti shake ได้ทำงานนะครับ มือผมจะกำสวิตช์นะฮะ ปล่อย นี่ครับ ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับ ทาง STR เหมือนมีการอัปเกรดมาให้นะครับ เรื่องของบอร์ดวงจร เพราะว่าตัวนี้มันจะ sensitive ไวดีกว่าเมื่อตอนที่แล้วอีกนิดนึงครับ เมื่อตอนที่แล้วผมก็ว่ามันโอเคในการทำงานนะครับ แต่บางจังหวะที่มัน kick back เนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้ตัดการทำงานทันทีนะครับ มันอาจจะต้องรอ kick back ที่มันแรงกว่านั้นนิดนึงมันถึงจะทำงานนะครับ แต่ในส่วนนี้นะฮะเหมือนมีการอัปเกรดมาในเรื่องของ MCU บอร์ดวงจร แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ตัวตัดการทำงานมอเตอร์นะครับ ดีตัวนี้ เนี่ย ดีครับ ใช้ได้ คือมันไม่ได้ตัดเร็วจนแบบทำงานไม่ได้นะทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ย เราทำงานได้ตามปกติ แต่ถ้าสมมุติว่ามันสะบัด มันตัดการทำงานให้เราอย่างนี้ครับ ดี โอเค แล้วถ้าเผื่อใครไม่ชอบโหมด anti shake นะครับ อยากปิดการทำงานนะ สามารถปิดได้ครับ โดยการที่คุณนะครับ กดปุ่มสีแดงนะครับ แต่ต้องมีไฟ LED ติดอย่างนี้ก่อนนะครับ กดสีแดง1ครั้งครับ จนไฟตรงนี้มันดับใช่ไหมครับ พอไฟตรงนี้มันดับเรียบร้อย แน่นอนครับ โหมด anti shake หรือโหมดกันสะบัดจะไม่ทำงานนะครับ มันก็จะไม่ทำงาน แต่ถ้าเราต้องการกลับมาเปิดกดอีกหนึ่งทีครับ จนไฟสีเขียว 3 ขีดตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะทำงานเรียบร้อยครับ ก็ถือว่าดีครับ เปิดปิดได้ ใครที่ชอบก็ใช้ ใครที่ไม่ชอบก็ปิดได้ครับ มีดีกว่าไม่มีแน่นอนครับในส่วนนี้ แต่ส่วนตัวผมมือเคล็ดมือแบบพลิกจนเยอะแล้วฮะ เลยต้องการโหมดนี้เป็นอย่างมากครับ แล้วตอนนี้ STR ทำตัวเปล่ามาผมบอกเลยตลาดแตกครับ ของขาดไปหลายเที่ยวแล้วนะ แต่ตอนนี้เขาเติมของแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาวัดรอบกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้รอบการใช้งานเกียร์ 1 และเกียร์ 2 เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของเกียร์ 1 นะครับเคลมเอาไว้ว่า 500 รอบต่อนาที ส่วนของเกียร์ 2 นะครับ 2,000 รอบต่อนาที เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันดับแรกผมจะไปที่เกียร์ 1 นะครับ หรือว่ารอบต่ำนะฮะ ต้องได้ 500 รอบนะ โอ้ให้มาเกินด้วยนะ 841.8 รอบต่อนาทีครับ แต่ถ้าคนจะใช้รอบต่ำๆ ตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับ ว่ามันเป็นสวิตช์แบบ linear นะ linear คืออะไรครับ มันกดแบบวืดเหมือนเครื่องบิน take off อะครับทุกคนลองดูนะฮะ ค่อนข้างนิ่งครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ เดินเบาได้ งั้นเดี๋ยวลองวัดรอบเบาก่อนนะครับ ที่เกียร์1นะ ว่ามันจะช้าสุดได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เนี่ยช้าสุดจะอยู่ประมาณนี้ที่ผมกดได้ ช้าสุดที่กดได้นะครับ 163.3 RPM เพราะฉะนั้นนะครับ เอาไปไขสกรู PS2 นะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้นะ ในส่วนนี้เกียร์ 1 ผมให้ผ่านนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นเกียร์ 2 ครับ เคลมไว้ 2,000 รอบต่อนาที เรามาดูกันครับ 2,093 RPM ครับแหม่ดีจริงๆ ในส่วนนี้นะที่เป็นตัวสว่านของ STR เขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น 712 หรือว่า 717 นะ รอบที่ได้นี่ครับ ตรงตามที่เขาเคลมนะ อันนี้ผมถือว่าดีมากๆครับ จริงๆ ผมมองเลยนะว่า STR นะครับ เป็นแบรนด์คนไทยนะฮะ ถึงแม้จะไปจ้างคนจีนผลิตก็จริงนะ แต่เขาก็ใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็detail ที่ให้มาในตัววัสดุและ material ของเขานะครับ และที่สำคัญนะครับ เรื่องมอเตอร์กับเรื่องบอร์ดวงจรเขาก็ใส่ใจให้มาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะอยากจะเรียนเชิญนะครับ ใครที่ยังไม่เคยได้ใช้แบรนด์ STR นะครับ ลองเปิดใจมาใช้ดูนะครับ น่าเล่นมากๆ งั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูอีกครั้งก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองคร่าวๆให้ดูแล้วกัน เพราะว่าถ้าใครอยากดูตัวเต็ม ผมแนะนำให้กลับไปดูคลิปเก่า จะทดสอบไว้ค่อนข้างละเอียดมากๆครับ มาครับแล้ววันนี้เราจะมาใช้ STR ST-717 ตัวนี้นะครับ เป็นสว่าน 3 ระบบ 150 นิวตันเมตรนะครับ ดีไซน์สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้มี handle ด้วยนะ สามารถจับได้ถนัดมากเลยครับ ตัวนี้แรงบิดมากถึง 150 นิวตันเมตร จับดอกได้สูงสุด 13 มิลลิเมตรนะครับ ที่สำคัญมีระบบ anti shake หรือว่ากันสะบัดนะครับ ลองดู นี้ขันเข้านะ ขันออกก็มีครับ มีหมด มีหมดทุกโหมดนะครับ สามารถเปิดปิดได้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ โดยวันนี้ผมจะจับเป็นดอกเจาะไม้ตัวนี้ 10 มิลนะครับ ดอกเจาะกลมนะ มาลองกันดูเลยครับ 1 2 โอเคเรียบร้อยมิดครับ ระบบ anti shake ทำงานให้นะครับ ไม่งั้นมันสะบัดนะ นี่แค่เบอร์2นะครับ มิดดอกเลยนะ สบายๆมากๆเลยครับ โอ้โหสุดยอดลงไวลงเร็วด้วยดิ ลองขันออกดู เอาเรื่องครับตัวนี้ อีกสักลูก1 2เรียบร้อย มิดดอกครับ อันนี้คือเกียร์2นะ ระบบ anti shake ทำงานพอดีไม่ต้องแบบสะบัดอะไรรุนแรง เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเกร็งข้อมืออะไรมากเลยครับ เพราะว่าตัว 3 ระบบตัว 150 นิวตันตัวนี้นะครับ มันมีระบบ anti shake ให้เราใช้งานได้ดีมากๆครับ มาขันออกครับ โหโคตรไว ไวจนตกใจครับ ปกติถ้าแรงบิดไม่ถึงนะครับ เจาะขนาดนี้นะ ยังไงก็ลงไม่สุดนะครับ เต็มที่นะนิดหน่อยนะครับ1/4หรือว่าครึ่งลำนะ ตัดครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ถึง 150 นิวตันเมตรครับ ผมบอกเลยตัวนี้ตัวเทพเลยนะครับ ตัวเทพในราคาที่จับต้องได้ดีมากๆครับ 1 2โอ้โห สุดยอดมากๆครับ 1 2 ไปครับ โอ้โห ถือว่า STR ตัวนี้นะครับ อัตราการกระแทกของเขานี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ อัตราการกระแทกนี่ถี่มากๆ และรอบก็ค่อนข้างจัดเลยนะครับ และแรงบิดอีก 150 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ส่วนหัวตัวนี้เช่นเคยครับ เป็นโลหะนะ กระแทกได้เต็มเหนียวเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า STR ตัวนี้นะครับ ST-717 จะลงลูกปูนตัวอย่างถนนได้สุดดอกไหมนะครับ 1 2 ไปครับ สบายสบายครับตัวนี้นะเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับ STR ST-717 สว่าน 3 ระบบ 150 นิวตันเมตรที่มีระบบ Anti Shake ตัวเปล่าตัวนี้กันนะครับ ผมบอกเลยคุณสมบัติดีเหมือนเดิมครับ ตัวนี้มีการอัปเกรดนะครับตัวบอร์ด MCU ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับให้ sensitive มากขึ้น แน่นอนครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการใช้งานเวลามันสะบัดนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ STR ให้มาเกินราคามากๆ ผมบอกเลยโคตรว้าวครับ แรงบิดดี 150 นิวตันเมตร คลัตช์เยี่ยม ระบบการสะบัดเป็นเลิศนะฮะ มี handle มาให้จับแบบนี้ด้วย ที่สำคัญตอนนี้เขาขายเป็นตัวเปล่าครับ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้โดยราคาที่แบบเบาๆมากครับ ต้องใช้คำนี้นะ แน่นอนครับ ราคานี้เขาทำมาให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยลิ้มลอง ได้ใช้แบรนด์ STR มาลองใช้งานกันดูนะครับ ก็เปิดใจลองดูได้ครับสำหรับแบรนด์นี้ดีมากๆครับ แล้วผมใช้งานจริง ๆ อยู่ทุกวันครับ แน่นอนครับตัวนี้นะ เนื่องจากเป็นตัวเปล่านะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
1,890 บาทเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดครับ ราคาดีมากๆ 1,890 บาทครับผม
เอาจริง ๆ นะ แบรนด์อื่นที่มีระบบการสะบัดเนี่ยตัวเปล่าคุณหาราคานี้ไม่ได้แน่นอนครับ แต่ STR จัดมาแล้วนะครับ ราคาดีมากๆ รีบไปจัดก่อนของหมดอีกรอบนะครับ โดยผมจะทิ้งพิกัดการสั่งซื้อไว้ที่รายละเอียดคลิปครับ สามารถกดเข้าไปสั่งได้เลยสำหรับวันนี้นะฮะผมและ STR ST-717 สว่าน 3 ระบบ 150 นิวตันเมตร ที่มีระบบ Anti Shake นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ